เลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ เนาะเช้ามาก็มีหน้าที่เลี้ยงไก่ทำกับข้าวเลี้ยงไก่ซักผ้านะ งานบ้านจ้ะ ไก่ เฮ้ยไก่เยอะนะคะ แหม ไก่เยอะไก่เยอะ เดี๋ยวเดินไปเก็บมะกรูด มะกรูดมะกรูด ตัวไวนี่นี่นี่ต้นเล็ก อันนี้ต้นเล็ก อันนี้ต้นเล็กค่ะนู่นต้นใหญ่ ต้นใหญ่อยู่นู่น ต้นใหญ่มีลูกแล้ว ชบานะฮะ ชบาสวย นี่ค่ะสวยสวยสวยจ้ะ นี่ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องเอาน้ำส้มควันไม้มาฉีดอีกเนี่ย เพี้ยจะมากวน หอบแค่หอบ ทำไมแม่ไปไหนหนูไหมหนูจะต้องตามแม่ตลอดเลย โอ้ ว้ายเบี้ยพริกขึ้นแล้วค่ะ นี่เบี้ยพริกขึ้นเบี้ยพริกขึ้น อันนี้พริกกะเหรี่ยง โอ้ยสองต้นก็เหลือเฟือ ดูใบกะเพรานี้นะ ดอกมันนี้ ชะอม แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ นี่ใครจะไปปลูกเนี่ยมะม่วง มะกรูดลูกใหญ่เนี่ยมันสอยลงมาหน่อยนะ นู่น เริ่ม อันนี้พุดร้อยมาลัยนะคะ พุดพุดร้อยมาลัยจ้ะแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ